ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขามารวมแล้วก็ออกไปพี่น้อง เอาอยู่นำกันล่ะพี่น้องตัวหนึ่ง เหยียบบ่เหยียบครับผม เจ้าสายป่าผมครับผม เจ้าสายป่าพี่น้อง จะเหยียบไม่เหยียบครับผม อยู่ใกล้ๆพะเนียดแล้วพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง เสียงใหญ่เด้อพี่น้องนกป่าตัวนี้เสียงใหญ่ รุ่นเลี้ยวตันพี่น้อง ผมบ่ทันได้ยินกุกจักเทื่ออยู่ ถ้าตันก็คือเลี้ยวเสียงใหญ่ครับผม เบิ่งเอาพี่น้อง รุ่นตันบ่ตันพี่น้อง แต่พะเนียดผมสิลั่นบ่พี่น้อง พะเนียดตากฝนเด้อพี่น้องเด้อ ตากฝนแต่เมื่อคืนนี่เอาขึ้นยังลั่นยากอยู่พี่น้อง ลุ้นซอยกันพี่น้อง พะเนียดสิลั่นบ่ ลั่นพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้เบิ่งโตนำกันพี่น้อง แต้มสองของมื้อนี้ครับผม แต้มสองครับผม เรียบร้อยละ